หมดไฟในชีวิต หรือแค่รอใครสักคนมาจุดประกาย ซีรีส์ใหม่ล่าสุด ที่จะทำให้หัวใจคุณลุกโชน Burnout Syndrome ภาวะรักคนหมดไฟ เตรียมระเบิดความฟินจนประหลอดแตก แต่ความรักครั้งนี้จะลงเอยแบบไหนกันนะ เตรียมพบกับการกลับมาของคู่จิ้นสุดฮอตตลอดกาล ออฟกัน ที่ครั้งนี้ไม่ได้มาแค่สอง พวกเขาควง ดิวจิรวรรตน์มาร่วมสร้างปรากฏการณ์ความรักสุดร้อนแรงในซีรีส์ Burnout Syndrome ภาวะรักคนหมดไฟ จาก GMMTV ปักหมุดวันฉายพร้อมกันทั่วประเทศ ยี่สิบหก พฤศจิกายนนี้ ครั้งนี้ ออฟจุมพล และกัน อรรถพันธ์ จะมาร่วมกันเปิดบาร์ Burnout สถานที่รวมตัวของเหล่าคนที่กำลังเผชิญกับภาวะหมดไฟในชีวิตแต่ที่นี่ไม่ใช่แค่ที่พักใจ เพราะมันคือจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์สุดซับซ้อนที่พร้อมจะจุดไฟในหัวใจของคุณให้ลุกโชน ร่วมด้วยนักแสดงมากฝีมือที่จะมาเพิ่มดีกรีความแซ่บอาทิเอมี่ทอสรอกลิ่นเนียม เอเจชยพลจุฑามาศ โตทินพันธ์ตันตุ้ยภายใต้การกำกับของอนุชาบุญยวัฒนะ ผู้กำกับมากฝีมือจากซีรีส์ดัง Not Me เขาไม่ใช่ผม การันตีคุณภาพและความเข้มข้นเกินร้อย ซีรีส์เรื่องนี้จะพาคุณไปสำรวจชีวิตของจิรัตน์รับบทโดยกัน อรรถพันธ์ หนุ่มที่ถูกเลิกจ้างอย่างไม่ทัน ตั้งตัวจนต้องเผชิญกับภาวะ Burnout Syndrome เขาจึงตัดสินใจไปที่บาร์แห่งหนึ่ง เพื่อเยียวยาจิตใจ และที่นั่นเองที่เขาได้พบกับภีม รับบทโดยดิวจิรวรรตน์หนุ่มไอทีสุดฮอตที่มีเสน่ห์เหลือล้นทั้งคู่คุยกันถูกคอและแลกเบอร์ติดต่อกันเพื่อสานสัมพันธ์ต่อยอด แต่ตรงนี้แหละที่เรื่องราวมันซับซ้อนขึ้น ในขณะเดียวกันก่อรับบทโดยออฟจุมพล นักธุรกิจหนุ่มเจ้าของแพลตฟอร์มขายสินค้าออนไลน์ชื่อดังกลับเป็นคนที่ค่อนข้างเก็บตัวและไม่ชอบเข้าสังคมเขาจึงกำลังมองหาตัวแทนที่จะมาช่วยเจรจาธุรกิจแทนเขาและโชคชะตาก็นำพาเขามาพบกับจิรัตน์ในร้านอาหารแห่งหนึ่งท่าทีที่แข็งกร้าวของจิรัตน์กลับดึงดูดความสนใจของก่ออย่างประหลาด สำหรับจิรัตน์แล้วความลึกลับของก่อก็สร้างความสนใจให้เขาอย่างมากเช่นกันจนเป็นแรงบันดาลใจให้เขากลับมาจับดินสอวาดภาพเรือนร่างของชายหนุ่มอีกครั้งและนั่นเป็นครั้งแรกที่จิระรู้สึกว่างานศิลปะที่จำเจกลับมีชีวิตชีวาขึ้นมาอย่างน่าประหลาดใจเหมือนมีใครมาจุดไฟในใจ และนี่คือจุดที่น่าสนใจที่สุดท่ามกลางความใกล้ชิดของคนสามคนจิระจะเลือกใครเขาจะเลือกก่อที่เป็นเหมือนปริศนาที่ท้าทายหรือจะเลือกภีมที่เข้าใจและเข้ากันได้ดีแบบไหนคือความรักที่จิระต้องการจากใจจริงกันแน่ ซีรีส์เรื่องนี้ไม่ได้เป็นแค่เรื่องราวความรักแต่ยังสะท้อนถึงปัญหา Burnout Syndrome ที่คนรุ่นใหม่หลายคนกำลังเผชิญอยู่มันคือการตั้งคำถามถึงความหมายของชีวิตการทำงานและความสัมพันธ์ซึ่งตรงนี้อาจจะทำให้หลายคนไม่เห็นด้วยก็ได้ บางคนอาจจะมองว่าความรักสามารถเยียวยาทุกสิ่งได้ในขณะที่บางคนอาจจะมองว่าการแก้ปัญหา Burnout Syndrome ต้องเริ่มจากการเปลี่ยนแปลงตัวเอง ติดตามชมซีรีส์ Burnout Syndrome ภาวะรักคนหมดไฟ ทุกวันพุธเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีบนแอป iQIYI เริ่ม ยี่สิบหก พฤศจิกายนนี้แล้วมาจุดไฟไปด้วยกัน คำถามชวนคิด คุณเคยรู้สึกหมดไฟในชีวิตบ้างไหม และคุณคิดว่าความรักสามารถช่วยเยียวยาภาวะ Burnout Syndrome ได้จริงหรือ มาร่วมแสดงความคิดเห็นและถกเถียงกันในคอมเมนต์ได้เลย